ถ้าคุณเป็นคนขวัญอ่อน อยากให้ลองฟัง กฎการเข้าพักโรงแรม เพื่อมันจะทำให้คุณรอด จากการเจอผีก็เป็นได้ กฎข้อที่ 1 เมื่อคุณติดต่อเข้าพัก ถ้าพนักงานบอกว่าห้องเต็มแล้ว ไม่ควรเซาซี ห้องพักอาจจะเต็มจริงๆก็ได้ แต่อาจจะเหลือบางห้อง ที่ทางโรงแรม ไม่ได้เปิดให้คนอยู่ ถ้าคุณเซาซีพนักงานมากๆ คุณอาจได้พักห้องประเภทนี้ก็เป็นได้ กฎข้อที่ 2 เมื่อคุณได้ห้องพักแล้ว เวลาเปิดประตูเข้าไปในครั้งแรก ให้คุณใช้ความรู้สึกดังนี้ 2.1 หากรู้สึกว่า เปิดประตูมาแล้ว ห้องมีกลิ่นอับ กลิ่นสาบ แสดงว่าห้องพวกนี้ ไม่ได้เปิดใช้งานมานานมากแล้ว ห้องอาจจะผิดปกติ ควรบอกพนักงานให้เปลี่ยนห้องทันที 2.2 หากเปิดประตูมาแล้ว รู้สึกเหมือนมีลมปะทะหน้าอย่างแรง เมื่อเจอห้องแบบนี้ อาจจะสื่อให้เรารับรู้ได้ว่า เจ้าของห้อง อาจจะไม่อยากให้เราพักห้องนี้ก็ได้ 2.3 ห้องมืดผิดปกติ ทั้งๆที่เปิดไฟแล้ว แต่ก็ยังรู้สึกว่า ห้องอึมครึมมืดมน ไม่ควรพักห้องแบบนี้เด็ดขาด 2.4 ห้องที่เหมือนมีใครจ้องมองเราอยู่ตลอดเวลา ถ้าเจอห้องแบบนี้ ให้นึกไว้ก่อนเลย ว่ามีผีแน่นอน กฎข้อที่ 3 ห้องที่เข้าไปพักนั้น ตามฮวงจุ้ยแล้ว จะต้องไม่เจอแบบที่ว่า ประตูทางเข้า และประตูห้องน้ำตรงกัน จากความเชื่อที่ว่ามันเป็นทางผีผ่าน ไม่ควรพักห้องแบบนี้เด็ดขาด กฎข้อที่ 4 ห้องติดบันไดหนีไฟ อาจจะเป็นห้อง ที่อยู่ประมาณชั้น 3-4 ส่วนใหญ่ห้องพวกนี้จะเป็นห้องสุดท้าย ซึ่งอาจจะมีประวัติมากกว่าห้องอื่น ถ้าเป็นไปได้ควรเลี่ยงพักห้องแบบนี้ กฎข้อที่ 5 ห้องที่มีตู้กระจก โต๊ะเครื่องแป้งอยู่ปลายเตียง ซึ่งมีความเชื่อว่า ผีหรือวิญญาณจะโผล่ออกมา และเวลาเรานอน มันจะออกหลอนๆหน่อย เพราะเราจะมองเห็นตัวเองในกระจก กฎข้อที่ 6 ห้องที่เราเข้าพักแล้ว พนักงานหรือแม่บ้าน บ่ายเบี่ยง ไม่อยากเข้ามาบริการเราที่ห้อง ถึงเราเช็คอินไปแล้วก็ตาม ควรขอเขาเปลี่ยนห้องดีกว่า เพราะห้องแบบนี้อาจเสี่ยงมากที่จะเจอผี หากเราหลวมตัวเข้าไปพักแล้ว ไม่สามารถเปลี่ยนห้องได้แล้ว เราควรมาแก้ไขตามนี้ครับ กฎข้อที่ 7 ให้นำเหรียญบาทจำนวน 1-3 เหรียญ ไปวางไว้ใต้หมอน บนหัวนอน หัวเตียง ใต้เตียงหรือลิ้นชัก เพื่อขอซื้อที่จากวิญญาณต่างๆ ที่อยู่ในบริเวณนั้น ให้รับรู้รับทราบว่า เราในฐานะผู้อาศัย ได้ทำการซื้อที่หลับที่นอนอย่างถูกต้องแล้ว กฎข้อที่ 8 หากได้ห้องนอนที่เป็นเตียงคู่ ควรหาของมาวางบนเตียงที่เราไม่ได้นอนให้เต็มพื้นที่ เพื่อป้องกันแขกไม่พึงประสงค์มานอนเป็นเพื่อน กฎข้อที่ 9 ขยับเตียงเล็กน้อย เพราะเชื่อกันว่า จะได้ไม่นอนทับที่ของคนอื่นนั่นเอง กฎข้อที่ 10 ไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนนอน ก่อนนอนให้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางของโรงแรม เพื่อขอเข้าพักอาศัย และอย่าลืมกล่าวคำขอขมา หากได้ทำการลบหลู่ ไม่ว่าด้วยกาย วาจาหรือใจ โดยไม่ตั้งใจหรือตั้งใจก็ตาม เพื่อให้ท่านคุ้มครองและปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไป เอาละครับ ขอให้ทุกท่านที่ฟังจบแล้ว อยู่รอดปลอดภัยจากสิ่งลี้ลับ หากมีโอกาสไปพักที่ใด พยายามตรวจสอบให้ดี มิเช่นนั้นจะหาว่าลุงแคทไม่เตือน ขอบคุณที่รับชม รับฟังมาณโอกาสนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อ ขอบพระคุณมากครับผม